แกะสลักดอกไม้กลีบโค้งจากแตงกวา ล้างแตงกวาให้สะอาด ผ่าแตงกวาตามขวางออกเป็นสองส่วน แบ่งแตงกวาด้านหน้าตัดออกเป็นสามส่วน ตามรอยไส้แตงกวา ใช้มีดกรีดเป็นเส้นตรงลงมาประมาณสามในสี่ส่วน แต่งกลีบดอกโดยปาดปลายกลีบให้โค้งมนคล้ายกลีบดอกทิวลิป เฉือนไส้แตงกวาออก แกะกลีบชั้นที่สองด้านในให้ขนานกับกลีบด้านนอก ดันกลีบด้านในให้เข้าไปด้านใน